คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็พามาดูอีกหนึ่งอาชีพนะครับคือการปลูกถั่วดาวอินคาที่ตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับที่นี่เขาปลูกไว้ประมาณไร่เศษนะครับ ซึ่งถ้าเป็นฝักอ่อนยอดอ่อนก็จะสามารถนำไปทำเป็นอาหารได้ครับแต่ที่นี่เขาจะเก็บเอาฝักแก่นะครับไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเดือนเดือนหนึ่งก็ได้ผลผลิตกว่า50 กิโลกรัมทีเดียวครับ
กว่า 3 ปีแล้วนะครับที่ครอบครัวของศศิรัตน์โอภาสภักพงศ์ชาวตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาหันมาปลูกถั่วดาวอินคาบนเนื้อที่กว่า1 ไร่เพื่อแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ซึ่งมองว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายเพราะใช้เวลาเพียง8 เดือนก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ครับ
ช่วงที่เว้นระยะประมาณ3 เดือนเนี้ยค่ะจากตัวนี้ กว่าเขาจะมาเป็นตัวเนี้ยค่ะ3 ถึง 4 เดือนเราถึงจะได้เก็บผลผลิตเขาแต่ว่าเขา
คือ
จะออกสลับกันไปเรื่อยๆนะคะสังเกตดูว่าจะมีฝักใหญ่ฝักเล็กฝักใหญ่คือมัน ไม่เท่ากัน
ก็จะทยอยออก
ใช่ค่ะก็คือ
เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทุกวัน
ตั้งแต่8 เดือนของปีแรกมาจนถึงทุกวันนี้คือเก็บทุกวัน
ถั่วดาวอินคาสามารถกินได้ทั้งฝักสดและยอดอ่อนนะครับแต่ที่นี่จะเก็บฝักแก่เพื่อนำมาแปรรูปครับ ต้นหนึ่งก็สามารถให้ผลผลิตได้ถึง5 กิโลกรัมครับ
ต้องเลือกเอาฝักที่แก่ๆใช่ไหมฮะถ้าจะไปแปร่รูป
ใช ก็คือตัวสีน้ำตาลนะคะเราจะเก็บเขาได้เลยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือแบบนี้ได้แล้ว
อย่างนี้เก็บได้เลยค่ะ แต่ถ้าเขียวๆมันอ่อนใช้ไม่ได้นะเพราะเข้าไปมันจะฝ่ออะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะเก็บได้ ก็ต้นหนึ่งค่อนข้างเยอะค่ะมีเยอะเราต้อง มุดเข้าไปเก็บ
ก่อนจะนำถั่วดาวอินคาไปแปรรูปก็จะต้องนำมาตากให้แห้งครับจากนั้นก็จะนำไปกระเทาะเปลือกเอาเมล็ด ส่วนเปลือกและใบก็สามารถนำไปแปรรูปได้เช่นกันครับเพราะปลูกแบบอินทรีย์ไม่ใส่สารเคมีจึงมีความปลอดภัย
นี่ก็คือวัตถุดิบที่เราจะนำมาแปรรูปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็มีทั้งใบ
ใช่
แล้วก็
จะเป็นตัวนี้เป็นใบสำหรับมาบดทำชาชงนะคะแล้วตัวนี้เป็นใบที่เป็นเส้นสำหรับเอามาอบเป็นชา
ฝัก
original ก็คือเป็นใบๆเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีเปลือก ตัวนี้เราอบเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้คือบีบน้ำมันออกมาก็จะเป็นเขาเรียกว่ากากถั่วเพื่อจะทำเป็นผงโปรตีน ก็จะมีแบบที่พี่อบแล้วตัวนี้ต้องเอาไปนึ่งตากแดดแล้วก็มาอบ
นี่หลายขั้นตอนเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
กว่าจะออกมาเป็นแบบนี้
ตัวนี้คือสุกแล้วพร้อมทานก็คือรอพี่เอาไปบดขั้นตอนสุดท้ายให้เป็นผงละเอียดสำหรับเอาไปชงเป็นโปรตีนเวย์
ปัจจุบันที่นี่ได้คิดค้นวิธีสกัดน้ำมันจากถั่วดาวอินคาเพื่อนำมาพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เพราะมีประโยชน์ต่อสุขภาพซึ่งมีทั้งโอเมก้า 3 6 9 และโปรตีนสูงครับ
ก็คือหลังจากกรองแล้วเราก็จะได้น้ำมัน
น้ำมันบริสุทธิ์ที่ว่า สามารถที่จะไป ต่อยอด กับผลิตภัณฑ์อย่างอื่นได้อย่างเช่นก็เอาไปทานได้เลยนะครับจะมีโอเมก้าสูงนะครับแล้วก็ไปทำเครื่องสำอางนะฮะ เครื่องสำอางพวกสบู่ พวกโลชั่นพวกเซรั่มได้หมดทุกอย่างนะฮะ
ก็ถือว่าตั้งแต่เราเห็นมาก็คือกินสดก็ได้
ได้ครับ
นำมาแปรรูปก็ได้
ครับ เพราะพืชตัวนี้พืชน้ำมัน แต่หัวใจสุดๆก็คือน้ำมัน นะฮะ
การปลูกถั่วดาวอินคากลายเป็นอาชีพหลักของครอบครัวสมีรัตน์ครับซึ่งสร้างรายได้เป็นอย่างดี แม้จะปลูกในปริมาณที่ไม่มากแต่การนำมาแปรรูปก็จะช่วยสร้างมูลค่าให้สูงขึ้นได้ครับ
คือจำนวนที่เราปลูกก็ยังเท่าเดิมแต่ว่ารายได้เราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จากแต่ก่อนเนี่ยเราแจกใช่ไหมคะเริ่มต้นเลยก็คือพี่แจก จากแจกก็มามีรายได้ เดือนหนึ่ง 4-5 พันก็มาเป็น 4-5 หมื่นอย่างเงี้ยค่ะมันก็ขยับขยับขึ้นมาจนทุกวันนี้ถือว่าก็โอเคแต่ว่า เศรษฐกิจแบบนี้รายได้เราจะ drop นิดนึง แต่ว่าก็ยังไปได้อยู่ตอนนี้กำลังเริ่มคิดว่าจะทำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมา
ถั่วดาวอินคาถือเป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ลงทุนต่ำและลงทุนเพียงครั้งเดียวสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นาน 15-50 ปีซึ่งถั่วดาวอินคาที่ปลูกไว้ประมาณ1ไร่ก็สามารถสร้างรายได้สูงถึง 100,000 บาทต่อปีครับ
คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากถั่วดาวอินคานะครับซึ่งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้แทบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลือกเมล็ดและก็ใบนะครับซึ่งสามารถแปรรูปเป็นอาหารได้ แม้กระทั่ง น้ำมันที่ผ่านการสกัดออกมานะครับก็จะนำมาแปรรูปเป็นทั้งเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริมนะครับแต่ละเดือนที่นี่เขามีรายได้จากการขายสินค้าเหล่านี้หลายหมื่นบาทนะครับและที่สำคัญครับเขาเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณใส่ใจผู้บริโภคทำให้สินค้าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับ